ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม มารู้คนดีคนเดิมเดิมมาผมวันนี้เราอยู่ใน NEWTHINGS City เหมือนเดิมครับ คือวันนี้เราจะมาทำงานดำนะครับผมดู คือผมได้ไปเช่า ซี แปด มานะเราจะมาทำงานดำกันครับผม มาดูกันว่าผมจะโดนตำรวจจับหรือเปล่านะ เสียวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย โดนจับหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคครับผมมาดู เราหาจุดจกปูนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมมาถึงละ จบเลยหรือเปล่า หนึ่งนาทีครับผมรอรอได้ครับ รอครับผม หนึ่งนาทีนะคุณดู รอกัน รอไปครับผมชิวๆ ขอได้ไหมอ่ะ
แย่งกันนะ
ขอไม่ได้เลยเหรอ โหเร็วจัง เอาเขาดู เราโดนแจ้งนะ แล้วก็หาจุดใหม่ครับผม เอาอีกแกะชนอีกแกะโอ้โหคืออะไรอ่ะ เรียบร้อยซีวิกผม ฝากระโปรงหาย ขอไปดูจุดหนึ่งนะครับผม โอเคจุดที่สามนะผมมาดู สามนาที โอ้คืออะไรอะ ไม่ทันสักอันเลยอะเขาจบเร็วกันเกิน เทสลีนะครับผม ก็คือแบบ เฟลเลยอะเมื่อกี้ว่าเทสลีแต่เรารอตำรวจเข้านะเรามาจกปูนกัน คืออะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ดีเขาก็รีเฉยเลยเหมือนว่าจะมีปัญหานะครับผมไม่รู้ตอนนี้ก็เปิดละ รอตำรวจเข้าอย่างเดียวครับ โอเคมาดูตอนนี้ตำรวจเข้าไปแล้วนะ เรามาจกเลยครับผม สวยถุงที่สองชิวๆครับผม ก็คือมีคนจะมาจกด้วยนะแต่แต่แต่เราได้ก่อนนะทำไมอ่ะแต่เราได้ก่อนอ่ะ ใช่ครับ แต่ตำรวจจะไม่มานะก็ดีแล้วผม <laughs> ไม่อยากหนีตำรวจโชว์เท่าไหร่ ผมไม่ได้ขับเก่งอะไรขนาดนั้นนะ เราไปเก็บของในเลเบลเหมือนเดิมนะผม เนี่ยเราไปจกต่อนะ นี่ก็คือเหมือนผมมาโชว์วิธีการจกปูนแล้วก็แบบแจกจุดจกปูนด้วยเลยนะเนี่ย คือพี่บ่าวก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะจุดจกปูนอะเรียบร้อย มัวแต่คุย เราขับถูกเลนครับเรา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 ไม่ผิดนะ เราขับถูกเลนนะ เดี๋ยวขอซ่อมก่อนแป๊บนึง ดับเครื่องก่อนลืมดับเครื่อง ดูตอนนี้จกได้หรือเปล่านะ ขอให้จกได้แล้วกัน โอเคครับจกได้ครับ สวยชิวๆครับผม อย่านะอย่าเข้ามานะ คือผมที่ผมกลัวเข้ามาก็คืออะไรเขาเดี๋ยวเขาจะมาขโมยรถนะครับนี่ที่ผมกลัว โอเค ตามไปแล้วผมมาดู เป็นถุงที่เสาถุงที่สามของเรานะ เราได้ถุงที่สี่หรือเปล่า ไม่มีตำรวจด้วยโอ้ย หนึ่งนาทีครับผม ขอไปเก็บก่อนแล้วกันนะ โอ้โหชนอีกแล้ว ผมขับรถเลยเนี่ย จบต่อชิวๆครับผม อ๋อไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ ใครๆที่อยากจกปูนแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้จกจุดก็จำๆไปนะครับผม หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแจกแจกอันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ห้องคือเหี้ยอะไรเนี่ย ขับรถอย่างกากเลย ขอซ่อมรถก่อนเลยไหม กล่องซ่อมเหลือกล่องเดียวนะตังค์ก็ไม่มี โอ้ มันจบแล้วหรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่รู้นะ จบได้ไหม จบได้ครับคนดู ถุงที่สี่ของเรา โอ้ยผมเกือบกดผิดอะ เกือบกด H เป็น N แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ โอ้โหเกือบไปแล้ว ตำรวจสี่ครับผม อยากโดนพี่บ่าวไล่วะ พี่บ่าวไปไหนวะ ถ้าใครที่ไม่รู้จักพี่บ่าวเดี๋ยวผมเอาเอารูปขึ้นนี้เอารูปขึ้นให้นะครับผม พี่บ่าวพี่บ่าวก็คือเขาเป็นเอ่อ เจ้าของประเทศอะไรเงี้ย ที่ใครอยากได้ประเทศนี้แล้วก็อยากได้ของเยอะๆก็เราดูเขา stream นะผม เขาแจกของเยอะเลย แต่วันนี้ผมไม่ได้ดูไงวันนี้ วันนี้ก็คือมาจกงานดำให้คนดูดูนะ ไม่มีตำรวจไล่เลย ก็ดีเหมือนกันผมก็ไม่ได้อยากหนีหรอก อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยลืมจุดแล้วเนี่ย มันมาจุดเดิมเลย โอเค ที่จุดที่ห้าของเรา ลูกที่ห้าของเรามันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาได้ด้วย โอ้โห เรียบร้อยลูกที่สี่ของเราได้ครับผมชิวๆเลย ตำรวจไม่ไล่สักลูกโคตรโชคดีอ่ะ โอเค นี่เรามีสองถุงในตัวนะ โดนยี่สิบนาทีประมาณนั้นนะ หรือว่าสิบนาทีนี่ผมก็ไม่รู้นะ นะครับผมเขาแจกโค้ดนะป่าตองอ่ะ ผมก็อยากไปเอานะแต่ตอนนี้ทำคลิปอยู่ เฮ้ยจุกได้ครับดู เราไปส่วนโค้งส่วนโค้ดละ จกปูนอย่างเดียวตอนนี้ เรียบร้อย ไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย พูดแค่นั้นแหละว่าไม่ทันหรอก ก็คือผมรับมาทุกวันแล้วนะ ไอ้โค้ดอย่างเงี้ย ผมดูเขาทุกวันไง พี่เปล่าอะ แต่วันนี้ไม่ได้ดูขอโทษด้วยนะพี่ชาย อ่าอะไรนะ เซิร์ฟโดนยิงก็ เดฟบอกว่าเซิร์ฟโดนยิงคืออะไรอะ ใครมันกล้ามายิงเซิร์ฟวะเนี่ย มีคนได้ซีวิกด้วยคนดูเห็นไหม เนี่ย เขาแจกอะ ซีวิกรถดีนะรถรถสี่ประตู สองคนด้วย เห็นไหมโอ้โห ผมสุ่มทุกวันผมไม่ได้เลยนะซีวิกอะ หรือพวกนี้มันสุ่มได้ได้ยังไงวะ ซีวิกไม่มีขายครับซีวิกอะ โอ้ airdrop มาอีก ขอลูกเดียวเดี๋ยวค่อยไปแอร์ครับมันดู นะกดผิดโอ้ กดดูผมท้อเลยกดผิด แล้วขาขาแข็งนานด้วยนะครับ น้ำมันก็จะหมด สามสิบวิมาขอดู สามสิบวิ สามสิบวิ สิบวิสิบวิ อ๋อชิวๆอ่ะ ก็คือแบบชิวๆอ่ะพี่บ่าวพี่บ่าวไปไหนพี่บ่าว ตำรวจไม่น่ามานะพอดู เดี๋ยวเราขอไปไอ้ดรอปก่อนแล้วกันนะ ขอเราไปเก็บกับช่างก่อน มาดูกันอีกทีนะว่าผมจะว่าผมจะได้มาหลังไอ้ดรอปหรือเปล่านะ ไปแล้วนะผมจะไปแล้วนะ พอละ ได้เยอะแล้วครับวันนี้ หาก่อนลูกสุดท้าย จบแอร์ครับผม เล่นไปถึงสองนาทีผมตายแล้ว สวยจัดจัด ที่เราจกมาหกเจ็ดลูกเนี่ยเราแบบ พลาดแค่ลูกเดียวนะคุณดู โห โคตรนานอะ ตำรวจยังเหลือชิวๆเลยนะ แถมไม่อีกสักลูกดีไหมน่ะ น้ำมันก็จะหมดเลย มาดู ลูกสุดท้ายจริงๆลูกสุดท้ายจริงๆพอละ ได้เยอะแล้วครับวันนี้ได้เยอะแล้ว ชิวจัด ตำรวจไม่มาไม่โดนตำรวจไล่ซักนิดเดียว พอละ เอาของไปเก็บแล้วก็ เอาขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับที่รับชม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็เจอกัน อี พี หน้ามาดูครับผมจะทำอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า let's go.